สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวเคาน์เตอร์เตาที่ซื้อมาจากร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ เราสั่งซื้อมาเป็นรุ่นงาหินขัดไซส์ใหญ่ ใช้ถ่านสองหัว ใช้ฟืนหนึ่งหัว สีขาว เห็นสีขาวแบบนี้แต่ทำความสะอาดง่ายมากค่ะ เพราะทางร้านลงเคลือบกันแบบ สองสาม ชั้นเลยค่ะ คราบสกปรกไม่ติดค้างแน่นอนค่ะ สีขาวดูสวยสะอาดตามากๆค่ะ ส่วนช่องใส่ฟืนก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เตาฟืนที่ร้านเราสามารถใช้ได้ทั้งไม้ฟืนและก้อนถ่าน ด้านหน้าเปิดปิดได้ตามที่ต้องการ ส่วนหัวถ่านก็จะมีลักษณะกลมแบบนี้ค่ะ เติมถ่านด้านบน ช่องเขี่ยขี้เถ้าก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ทำความสะอาดง่ายๆ รุ่นนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์ สี่สิบห้า ได้ค่ะ และยังสามารถใช้งานพร้อมกันทีเดียว สาม เตาได้ ไม่เกิดอันตรายแน่นอนค่ะ วางหม้อเบอร์ สี่สิบห้า แล้วพอดีกับผนังเลยค่ะ ไม่ติดผนังมากจนเกินไป และรุ่นนี้ด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้ สิบถึงยี่สิบ ขวดอีกได้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาแบบนี้ก็รีบเข้าไปจับจองกันนะคะ เพราะทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า หกสิบ แบบ มีทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะ และทางร้านก็ยังมีเป็นเคาน์เตอร์เตาซิงค์ล้างจานอีกด้วยนะคะ ลูกค้าที่อยู่จังหวัดไกลๆ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ทางขนส่งจะยกวางให้ถึงที่และติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ และทางร้านจ้างรถขนส่งเอกชนมีรับประกันสินค้าตลอดการขนส่งค่ะ ส่วนสำหรับลูกค้าที่จะเข้าไปชมสินค้าหน้าร้านเอง หน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะ สินค้าดีและบริการดี แนะนำร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ